ผู้หญิงอยากเสร็จต้องรู้จักจุดนี้ สวัสดีครับ trainervic กูรูความรักของทุกคนนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของการเสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชายไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องนี้หรอกครับ ปัญหามักตกไปอยู่ที่ผู้หญิงนะฮะ โดยเฉพาะผู้หญิงบางคนที่แบบเฮ้ยมีแฟนเสร็จเร็วหรือเสร็จล่วงหน้าไปก่อน หรือบางคนเป็นคนเสร็จยาก อารมณ์ค้าง ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกสาวๆเลยว่าถ้าคุณเป็นนักเรียนของผมเนี่ยคุณจะต้องรู้จักจุดเสียวหรือจุดสัมผัสของตัวเองทุกๆ ส่วน ว่าในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยมีจุดอะไรบ้าง โดยเฉพาะในและนอกน้องสาวอ่ะอย่างที่ผมสอนอยู่บ่อยๆ สาวๆ หลายคนนักเรียนผมจะรู้ดีว่าข้างนอกจะมีจุดที่ชื่อว่าจุดน้องคริสใช่ไหมน้องคริสนี่ผมย่อมาจาก clitoris เป็นจุดสัมผัสภายนอกที่เวลาเราทำรักหรือเรามีอะไรกับผู้ชายเนี่ยถ้ามันไม่โดนเนี่ยสาวๆสามารถใช้นิ้วมือไปช่วยกระตุ้นมันได้ ระหว่างที่ผู้ชายกำลังทำคุณอยู่นะฮะหรืออีกจุดหนึ่งอยู่ภายในเจอตัวได้ยากหน่อยคือน้อง G หรือย่อมาจาก G spot นะฮะจุดนี้อาจจะต้องใช้วิธีการค้นหากันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาไว้ผมจะมาทำคลิปแยกให้ว่าจะไปค้นหาน้อง G เนี่ยเจอได้ยังไง แต่เมื่อไหร่ก็ตามสาวๆคนไหนเจอน้อง G หรือผู้ชายของคุณค้นเจอน้อง G ในตัวคุณเนี่ยคุณจะถึงจุดสุดยอดแบบพลุแตก <laughs> ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วมันจะเสียวที่สุดในโลกเลย จุดสุดท้ายอันนี้ง่ายมาก บางคนอาจจะไม่เชื่อไม่นึกถึงมาก่อนว่ามันคือจุดที่ทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้คืออะไรรู้ไหมผมเรียกว่าน้องโอ คือจุดบริเวณผนังช่องคลอดทั้งหมดเลย ช่องคลอดคืออะไรช่องคลอดคือส่วนที่ผนังที่มันห่อหุ้มทั้งหมดเนี่ยที่เวลามันจะกระชับโดนน้องเค หรือเวลากระชับโดนนิ้วคุณเนี่ยผนังทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าจุด โอ จุดนี้นะครับถ้าถูกเสียดสีอย่างสม่ำเสมอในอารมณ์ใน moment ที่คุณกำลังอินอยู่กับบทรักนั้นๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้น อยากรู้ท่าเด็ดๆ ท่าที่จะทำให้ผู้หญิงเสร็จง่าย ท่าที่จะทำให้ผู้ชายติดใจนะฮะทักมาได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ Best Extreme ท่าดีทีเด็ด มีหลายสิบท่าเลยที่ให้สาวๆ เอาไปพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองฟินฟินฟินนะครับสนใจทักมาครับ